ค่ะร้านพูลูนยางแตกนะคะ มาอัปเดตล้อมือ2อีกแล้วนะคะ เข้าใหม่นะคะนี่เลยค่ะนะคะ แบบจุใจเลยนะคะ มีทุกแนวนะคะ นี่ค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงรถตัวเตี้ย หรือว่าใครหาสเปคไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ กว้าง 8.5 นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,900 บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวจัดเด็ดๆให้ชมก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ รถเก๋งเราก็มีนะคะ รถเก๋งก็ราคาหลักพันถูกๆไปเลยนะคะ มาค่ะ มาจัดเด็ดๆให้ก่อนนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กใบพัดนะคะ เป็นแม็กใบพัดนะคะ ยางปี 22 เลยค่ะนะคะ ใบพัดขีบแดงยางปี 22 นะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาเพียง 10,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ แม็กใบพัดขีบแดงนะคะ ยางปี 22 เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ 10,900 บาทสำหรับใครหาใบพัดขีบแดงนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะก้านยกสีน้ำตาลนะคะ เป็นยางดอก AT นะคะ ยางปี 21 นะคะ แม็กก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ 0นะคะ ยางปี 21 นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นล้องานไทยนะคะ งานเป็นล้องานไทยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ยางปี 21 265 60 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทเท่านั้นค่ะ การยก SUV นะคะ ยางปี 21 นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ แล้วก็มีล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ จัดโปรนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีดำนะคะ สีดำหยอดแดงค่ะ เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ราคาเอาไปเพียง 10,900 บาทนะคะ ถูกสุดๆเลยนะคะ 10,900 บาทเท่านั้นนะคะ ล้อก้านยก SUV นะคะ กว้าง9 ออฟ 0 ยางปี 20 นะคะ นี่เลยค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องนะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปนะคะ ราคา 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ การยก SUV กว้าง9 ออฟ 0 นะคะ 10,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ เป็นล้อก้านยก SUV เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ เป็นยางดอก AT นะคะ ปี 20 นะคะ ยางดอก AT นะคะสำหรับใครชอบนะคะ ซิ่งด้วยลุยด้วยนะคะ ดุๆไปเลยนะคะ ขอ 18 นะคะ ยาง 265 265 60 18 นะคะ ปี 20 นะคะ ยางโอเตนินะคะ ดอก AT เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ราคาเอาไปเพียง 12,900 บาทเลยนะคะ 12,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะก้านยก SUV นะคะ กว้าง9 ออฟ0นะคะ เป็นหยอดแดง ยางปี 20 นะคะ 265 60 18 นะคะ ชุดนี้นะคะเอาไปนะคะ ราคานะคะ นี่ค่ะนะคะ ยางปี 20 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ 10,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะล้อก้านยก SUV ยางดีซิมติยางไทยนะคะ ชุดนี้เป็นล้อเบา Performing นะคะ เป็นล้อที่มีน้ำหนักเบานะคะ เป็นล้อเบา Performing ค่ะ มา 1 ชุดนะคะสำหรับใครหาล้อเบานะคะ ชุดนี้เอาไปราคาเพียง 10,900 บาทนะคะ เป็นก้านยก SUV เป็นล้อเบา Performing นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางดีซิมติยางไทยเลยนะคะ เอาไปชุดนี้ราคาเพียง 10,900 บาทนะคะ 10,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เป็นสเปคไม่ล้นนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ เอาไปราคาถูกกว่ามือสองแน่นอนค่ะนะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกออฟ 35 นะคะ สเปคไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ใส่แล้วก็คือล้อไม่ยื่นออกจากตัวรถนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ เป็นแม็กไอแบนนะคะ กว้าง 8.5 นะคะ นี่นะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะนะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์กว้าง 8.5 สเปคใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ดอกยางนะคะ 10,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็ก TC 005 ค่ะ เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ยางปี 22 นะคะ ชุดนี้นะคะ กว้าง 8.54 ลูกใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ลายใหม่ๆนะคะสำหรับใครชอบ ใส่แล้วล้อไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ชุดนี้เอาไป 12,900 บาท ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์จัดให้นะคะ ราคาถูกกว่ามือสองแน่นอนเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ใส่แล้วไม่ล้นแน่นอนนะคะ ราคาเพียง 12,900 บาทนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะเป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ เป็นแม็กเวลออฟลึกออฟกระมัง จัดให้ออฟกระมังทุกชุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ออฟกระมังจริงๆนะคะ6รูก็ออฟกระมังนะคะ อันนี้นะคะเป็นแม็ก N5 เลยนะคะ งานหนุ่มเม้งนะคะออฟลึกแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้เป็นแม็กเวล6รูนะคะออฟลึกนะคะยางเทพๆเลยนะคะยาง275 40 18 คู่หลัง2 3 315 35 18นะคะ ใครเอาไปใส่หล่อๆเทพๆเลย ยางปี 20 นะคะล้อเงาๆออฟลึกๆแบบนี้เลย ชุดนี้เอาไปราคา 11,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ราคาเอาไปอยู่ที่ 11,900 บาทใครหาเวลออฟลึกนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะออฟลึกเหมือนกันนะคะ งานหนุ่มเม้งนะคะ ยาง 255 50 18 นะคะ เอาไปราคา 11,900 บาท ล้อใหม่มากนะคะ ชุดนี้นะคะกิฟไร้รอยเลยนะคะ ล้อกิฟสวยไร้รอยเลยนะคะ เป็นล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ออฟลึกแบบนี้นะคะ นานๆทีเข้าชุดนี้เอาไป 11,900 บาท ใส่รถ5รู114นะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ใส่รถ6รูนะคะ 11,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กมือ2ค่ะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ นี่ค่ะสำหรับใครอยากใส่ 6 รูแปลงอะแดปเตอร์นะคะ สวยเลยนะคะ พอดีสวยเลย หรือว่าใครใส่รถ 5 รูนะคะ ก็ไม่ล้นนะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นเลยนะคะสำหรับใครที่ใส่รถ 5 รูนะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นเลยนะคะ สเปคนี้นะคะ หรือว่า 6 รูที่เห็นเขาแปลงอะแดปเตอร์นะคะ ต้องใส่สเปคนี้เลย กว้าง 8.54 ลูกนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากชุดนี้ก่อนเป็นล้องานไทยนะคะ กว้าง 8.54 วงนะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นแน่นอนนะคะ ยางปี 20 255 50 18 นะคะ ปี 20 นะคะ ล้อสวยกิบเลย ยางดอกแน่นนะคะ ชุดนี้เอาไปนะคะ ราคาเพียง 10,900 บาทนะคะ 10,900 บาทค่ะนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลย นี่ค่ะนะคะล้อสวยกิฟนะคะแม็กอีแบนนะคะ กว้าง 8.54 ลูกใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ อันนี้ไล่ทีเด็ดให้ดูก่อนนะคะ ราคาถูกๆด้านหลังก็มีนะคะ เวล 7,900 เท่านั้นนะคะ ก็มีให้นะคะ แล้วก็มีแม็กตัวชุดนี้ค่ะแม็ก SE 37นะคะ ยางปี 21 ค่ะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ยางปี 21 นะคะ 265 40 18 นะคะ คู่หลัง 295 35 18 นะคะ ปี 21 ค่ะนะคะแม็ก SE 37นะคะ กว้าง 8.54 ลูก ชุดนี้เอาไป 10,900 บาทนะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะแม็กเวลใครหาแม็กเวลราคาหลักพันนะคะ ชุดนี้นะคะล้อเวลนะคะยางดอกแน่นเลยยาง 255 50 18 นะคะ ปี 19 ใส่รถ5รู114 นะคะ ชุดนี้นะคะนี่ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาเพียง 7,900 บาทเลยนะคะ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac TE 37 หยอดแดงนะคะ ยาง 245 458 หลัง 275 40 18 ปี 21 นะคะ ปี 21 กันเลยนะคะ TE 37 หยอดแดงนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลูกกระบะ6รูนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ยางปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเอาไปอยู่ที่ 7,900 บาทเลยนะคะ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ Mac TE 37หยอดแดงค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac RE 30นะคะ ยาง 265 นะคะ 235 40 18 คู่หลัง 265 35 18 นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยค่ะ ชุดนี้ก็เอาไปราคาเพียง 7,900 บาทค่ะนะคะยางเซ็ตแบบนี้เลยนะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะนี่ค่ะ นะคะ แล้วก็มี Max CE 28 ค่ะ ชุดนี้นะคะ ยาง 275 40 18 4เส้นเลยล้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาก็เอาไปอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ใส่รถ5รู114นะคะเซ็ตแถบนี้นะคะ จัดให้นะคะเพียง 7,900 บาทเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครหา Max CE 28 นะคะ ใส่รถ5รูนะคะ เอาไปเพียง 7,900 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ TE 37นะคะ เป็นงานโปรแม็กนะคะ จะเป็นสีอ่อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใครหานะคะ สีนี้นะคะ Mac TE 37 งานโปรแม็กนะคะ ยาง 255 50 18 ปี 21 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ยางปี 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 20 นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ยาง 255 50 นะคะ ทรงยีราฟแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ Mac TE 37นะคะ งานโปรแม็กนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 20 255 50 นะคะ เอาไป 7,900 บาทเท่ากันเลยนะคะ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ค่ะนะคะ ยาง 255 50 หลัง 255 55 นะคะ ใส่รถกระบะ6รูนะคะ ชุดนี้ก็เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะสำหรับใครอยากได้เวล6รูนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ ราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มี Mac TE 37นะคะ ได้ยางแก้มขาวด้วยนะคะสำหรับที่ใครชอบนะคะ ได้ยางแก้มขาวยางดีซินติยางไทยเลยนะคะ ชุดนี้ก็เอาไป 7,900 บาทนะคะ เป็นล้องานอิตันนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้องานด้วยนะคะ 7,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางดีซินติเลยค่ะนะคะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็ก้านยก SUV ชุดนี้ค่ะ เอาไปหลักพันเลยนะคะ งานหยอดแดง นะคะ การยก SUV กว้าง9 ออฟ0นะคะ เป็นงานเลเซอร์แดงนะคะ ยาง 255 60 18 นะคะ Bridgestone ใช้ยาวๆเลยปี 19 นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทสำหรับใครอยากได้ก้านยกราคาหลักพันนะคะ ชุดนี้ต้องจัดเลยค่ะ ราคาเพียง 8,900 บาทนะคะ ยาง Bridgestone นะคะ ใช้ยาวๆกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ แล้วก็มี Max CE 28 นะคะ มีทั้งยางเตี้ยแล้วก็ยางหนานะคะ Max CE 28 ยาง 255 50 18 ยางดีสติยางไทยนะคะ นี่ค่ะ แม็กสวยๆเลยนะคะ ยางดอกแน่นนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางดิสติยางไทยดอกแน่นๆหล่อๆแบบนี้เลย ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาเพียง 8,900 บาทเลยนะคะ 8,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Max CE 28 เหมือนกัน ยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 นะคะ นี่เลยค่ะ ปี 20 นะคะ นี่ค่ะ ยางไม่เตี้ยมากแล้วก็ไม่หนามากนะคะ Max CE 28 ชุดนี้เอาไปราคา 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทรถกระบะดูตัวเตี้ยต้องจัดแล้วนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะเป็นแม็กใบพัด RTG งานเลนโซ่เลยนะคะ เป็นล้องานเลนโซ่เลยเป็นขอบ 20 นะคะสำหรับใครหาขอบ 20 นะคะ ได้ล้อแท้เลนโซ่ด้วยนะคะ ราคาเอาไปเพียง 8,900 บาท ล้อ RTG งานเลนโซ่นะคะ ต้องจัดแล้วนะคะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 8,900 บาทนี่เลยค่ะ RTG ล้อเลนโซ่แท้เลยนะคะ 8,900 บาทสำหรับขอบ 20 มี 1 ชุดนะคะ แล้วก็ราคา 4,900 นะคะ ก็จัดให้นะคะ ก็จะมีชุดนี้ Mac RPF1 นะคะ สีดำนะคะ นี่ค่ะ ยาง 25555 4,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ แล้วก็มี Mac TE 37 ชุดนี้ค่ะ ยาง Bridgestone นะคะ อันนี้ก็เอาไป 4,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ 4,900 บาทสำหรับใครหาล้อหล่อๆราคาประหยัดนะคะ เราก็จัดให้ 4,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ TE 37 หยอดแดงชุดนี้นะคะ เป็นล้องามนะคะ สีสวยๆเลย ราคาอยู่ที่ 8,900 บาท ใส่รถกระบะ5รู114 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ TE 37 หยอดแดง 8,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ สายเก๋งเราก็มีนะคะสำหรับรถเก๋งนะคะ ก็จะมีราคาชุดนี้เอาไปเลย RPF1 รถเก๋ง4รูนะคะ เอาไป 4,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ Mac RPF1 ค่ะนะคะ 4,900 บาทนะคะ แล้วก็เป็น TE 37นะคะ ชุดนี้นะคะ พร้อมยางด้วยนะคะ รถเก๋ง4ลูกนะคะ ชุดนี้เอาไปอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ 5,900 บาทค่ะ แล้วก็ RE 30ชุดนี้ยางเซ็ตเลยนะคะ ปี 20 นะคะ Max RE 30นะคะ ยางเซ็ตหล่อๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ ปี 20 นะคะ ชุดนี้เอาไป 6,900 บาทนะคะสำหรับรถเก๋งนะคะ 6,900 บาท แล้วก็มี Max CE 28 ชุดนี้ค่ะนะคะ ยางโตโยปี 20 นะคะ เอาไปใช้กันยาวๆเลย ชุดนี้ก็เอาไปราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ Max CE 28 นะคะ แล้วก็มี TE 37 ชุดนี้นะคะล้องานไทยด้วย ยางโตโยปี 20 ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆชุดนี้สุดคุ้มมากเลยนะคะ เอาไปสุดคุ้มมากนะคะ ชุดนี้นะคะล้องานไทย ยางโตโยปี 20 นะคะ ใช้ยาวแน่นอนค่ะนะคะ เอาไปจัดให้ลูกค้าราคาเพียง 5,900 บาทนะคะ ชุดนี้ให้ชุดเดียวเลยนะคะ ชุดนี้เด็ดมากนะคะ เอาไป 5,900 บาทนะคะ รถเก๋ง4รูเราก็มีให้เลือกนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจนะคะมาดูได้เลยนะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เบอร์ 0951199659 นะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรนะคะ เป็นเบอร์นี้เลยนะคะ ขึ้นไลน์เลยนะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่ค่ะ ใครอยากมาดูของที่ร้านนะคะ เข้า Google นะคะ พิมพ์ว่าพูนลูนยางแตกนะคะ พอพานสระอูนอหนูนะคะลอลิงสระอูนอหนูนะคะ พูนลูนยางแตกนะคะนี่ค่ะ GPS นะคะ เข้า Google นะคะพิมพ์ชื่อร้านนะคะ มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ส่วนหน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเหมือนเดิมนะคะ ใครมีล้อเดิม ล้อแต่งหรือล้อสภาพไหนสภาพเน่าสภาพแย่สภาพไหนก็ได้นะคะ เอามาเทิร์นได้หมดนะคะ รับเทิร์นล้อทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ ที่มีล่าสุดตอนนี้นะคะนี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ